สวัสดีค่ะ พี่พรค่ะ จากญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเช้านี้สิพามาเบิ่งมะเขือและสิตัดมะเขือค่ะ เดี๋ยวสิตัดลูกนี้ค่ะ ลูกนี้มันแก่สิปล่อยให้เหลืองเลยค่ะ เพราะว่ามะเขือเหลืองก็หวานดี มื้อนี้เอื้อยสิตัดแค่2 โลบ่ตัดหลาย เพราะว่ามื้อใหม่สิมาตัดอีกอยู่ ค่ะลูกนี้เหมาะเลยค่ะบ่ใหญ่บ่น้อย ค่ะมะเขือต้นนี้จะเตี้ยอยู่ค่ะ เพราะว่าพื้นที่ปลูกผักของเอื้อยบ่แม่นที่ดินปลูกผักค่ะ ต้นนี้หนอนเจาะตัดออกก่อน เนี่ยหนอนกับมะเขือมันจะอยู่ข้างใน จริงๆมันเป็นที่แบบหญ้ารกๆก็เลยถอนหญ้าเก็บหญ้าเสร็จแล้วก็เลยเอาผักไทยมาปลูกค่ะ แล้วก็ให้ปุ๋ยให้น้ำมะเขือถ้าเราดึงหรือตัดต้องระวังกิ่งก้านมะเขือเราใช้กรรไกรตัดดีที่สุดค่ะ ถ้าเราดึงปุ๊บกิ่งก้านมันสิหักค่ะ บางทีก็พี่ก็มักง่ายอยู่ดึงเอาก็มี แต่ก็ต้องระวังค่ะ จริงๆมะเขือมันอยู่ได้เป็นปี แต่ว่าญี่ปุ่นมันหนาวระยะสั้น ถ้าสมมุติว่ามันออกลูกแล้วเราตัดแต่งกิ่งให้ออกใหม่นี่ก็ยิ่งสิดกกว่าเก่าค่ะ วิธีสังเกตว่าเราสิเบิ่งว่ามะเขือย้านมันแก่หรือข้างในหรือมันแก่บ่หรือมันอ่อนบ่ มันจะมีวิธีสังเกตขั้วเห็นไหมขั้วตรงนี้บานๆออกมา บานๆออกมานี่ข้างในก็คือบ่แก่ปานใดนี่ขั้วตรงนี้เนี่ยค่ะขั้วตรงนี้ ถ้าขั้วมันแนบสนิทเดี๋ยวสิให้เบิ่งอันที่ว่าแก่ๆแนบสนิทลงมานี่ ถ้าข้างในมันสิเริ่มแก่แล้วค่ะ ก็เหมือนแตงโมเนาะเขาสิเคาะเบิ่งถ้าดังมันเสียงดังแบบแน่นๆมันก็บ่กวงข้างใน เดี๋ยวสิกัดให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวสิตัดให้เบิ่งนะว่าข้างในมันเป็นจั่งใดอะ นะ บ่แก่ค่ะ ยังอ่อนอยู่ค่ะ อันนี้คือเป็นเทคนิคของภูมิปัญญาของคนแก่คนโบราณบ้านเฮาเนาะ ค่ะ สิให้เบิ่งเปรียบเทียบ สีผิวก็ต่างกันค่ะ ถ้ามะเขือแก่ สีผิวมันจะเข้ม จั่งตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้สิตัดมาให้เบิ่งนะคะ นี่ แบบนี้ เห็นไหม อันนี้มันเริ่มแนบสนิทแล้ว แนบสนิทลงไปแล้ว แต่ว่าตัวนี้ที่อยู่ซ้ายมือเนาะ ซ้ายมือพี่ มันก็จะเนี่ย จะบานเนี่ย ขั้วมันจะบานขึ้น แล้วก็สีผิวจะต่างกันนะ สีผิวนี่จะเริ่มเขียว เขียว คือเริ่มแก่แล้วค่ะ เดี๋ยวสิใส่กรรไกรตัดเบิ่ง เห็นนะ แก่แล้วเห็นไหม นี่มันจะมีเม็ดจังซี่ สีผิวก็มีส่วนค่ะ แล้วก็เบิ่งขั้ว วิธีสังเกตง่ายๆ เพราะว่าอันนี้ก็แกงได้ค่ะ บ่ถึงว่าแก่มากค่ะ ถ้ามีเวลาต้นมะเขือเฮาตัดแต่งกิ่งให้เขาไปเรื่อยๆค่ะ มันจะดี อันอย่างตัวนี้นี่ อันนี้บ่แก่แน่นอน เพราะว่าเบิ่งสีผิวแล้วก็ตัวนี้ ขั้วใช่ไหมคะ มันจะบานแผ่ๆอยู่ แบบนี้ค่ะ กำลังดี ค่ะ สิให้ไปเบิ่งมะเขือที่โดนแบบใบมันเสียดสีลมพัดเนาะ นี่ค่ะ มันเนี่ย นี่ เสียดสีลมพัด เพราะว่าใบตรงนี้มันอยู่ไกลใช่ไหม เวลาลมพัดมันก็ถูกันไปถูกันมา แต่ถูบ่แฮงดอก แต่ว่ามันก็มีแรงเสียดทานของมันน่ะเนาะ เนี่ย ตัวนี้ค่ะ เนี่ย เห็นไหม ลายจุดเลยเนี่ย ลักษณะแบบนี้น่ะ เดือน 10 เพราะว่าอากาศหนาวแล้วก็ลมพัด มันเริ่มจะมีเยอะ มะเขือจะเป็นเห็ด แต่ข้างในบ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวแกะข้างในให้เบิ่ง แต่สีผิวบ่สวย ก็ขายบ่ออก ตกราคาจั่งซี้ แต่ว่าขายช่วงที่ว่ามะเขือขาดแคลนตลาด ขายออกค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือกัน นี่เป็นคือกันค่ะ พี่ตัดใบออกเมื่อกี้นี่ค่ะ นี่ จะรอยขีดข้างๆ ค่ะ สิให้เบิ่งมะเขือที่บ่ค่อยจะสมบูรณ์นะคะ จักมันเกิดหยัง อาจจะเป็นที่ว่าอากาศหรือหยัง ข้างในก็จะแก่ค่ะเนี่ย แต่เปลือกก็ใช้ได้ กินได้ค่ะ อันนี้คือลักษณะของมะเขือที่มันบ่สมบูรณ์ ปัญหาของมะเขือก็จะมีเชื้อโรคพวกไวรัสมันเข้ามา แล้วก็เฮ็ดให้ใบ หยุดการเจริญเติบโต ทางแก้ไขก็คือแบบ เราบ่ปลูกมะเขือซ้ำพื้นที่ตรงที่เราปลูก หรือถ้ามันบ่มีพื้นที่จริงๆก็เขาจะใช้ปูนขาวโรยเนาะ โรยฆ่าเชื้อโรคในดิน ขุดดินตากแดดแล้วก็โรยปูนขาว ประมาณนี้ทิ้งไว้ 2-3 อาทิตย์ ค่อยมาลงใหม่ อันนี้ก็คือกันค่ะนี่ บ่แก่ค่ะ แต่สีผิวบ่สวย ช่วงนี้แถวบ้านพี่เนาะ กลางคืนมันหนาวนะ ปกติสิได้เปิดแอร์นอนน่ะนะ เดือน 7 เดือน 8 นี่ แต่บ่ได้เปิดเดือน 8 อาจจะมีส่วนทำให้สีผิวมะเขือมีปัญหาแบบนี้ก็มีส่วนค่ะ ถ้าช่วงที่เก็บมะเขือเรามีเวลาก็ เขาเอิ้นหยังอะ ตัดแต่งกิ่งใหม่หรือลิดใบออกค่ะ อย่างตัวนี้จะให้แสงสว่างเข้ามาส่อง เราบ่ต้องเอาไว้หลายใช่ไหม อันนี้ กิ่งก้านก็ตัดออก เอาแค่หนึ่งจุดสองจุดพอ บ่ต้องไว้หลาย เพราะเราบ่ได้กินใบเนาะ มะเขือเรากินหมาก ตัดออกให้มันดูแบบโล่งๆ อย่างกิ่งนี่ มันมีหลายกิ่งใช่ไหม นี่ กิ่งหนึ่ง กิ่งสอง กิ่งสาม ไปเรื่อยๆ พี่สิตัดนี่ กิ่งบ่สมบูรณ์ตัดออก ประมาณนี้ค่ะ เราต้องเบิ่งตามสภาพงานของเราค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็คือกันค่ะ กิ่งเล็กกิ่งน้อย ออกมาเยอะแยะนะ เดี๋ยวพี่จะจับกล้องให้เบิ่ง อันนี้กิ่งข้างล่าง แล้วก็จะมีกิ่งนี่ กิ่งนี้รู้สึกว่าจะใหญ่ กิ่งนี้จะน้อย เดี๋ยวพี่สิตัดตรงนี้ แล้วกิ่งนี้ก็ออกมาอีก ก็ตัดออก ก็ไว้แค่นี้ กิ่งนี้เอาไว้ก่อนค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือกัน กิ่งนี้ มันจะมีกิ่งหนึ่ง กิ่งสอง แม่นอยู่เพิ่มผลผลิต แต่ว่าลูกมันสิออกมาเป็นแบบใด สมบูรณ์บ่ เดี๋ยวพี่ขอตัดตรงนี้ออก ต่อไปพี่จะปล่อยตรงนี้ ถ้ามีเวลาเราก็ตัดแต่ง ถ้าบ่มีเวลาพี่ก็ปล่อยคือกันค่ะ กิ่งหรือง่าใดเนาะ ถ้าภาษาอีสานเรียกว่าง่า ง่าใดบ่สมบูรณ์เราก็ตัดออกค่ะ อย่าเอาไว้ เอาไว้มันก็บ่ใหญ่ดอก ค่ะ เห็นไหมมันจะโล่งๆแล้ว แสงก็จะผ่าน แสงสว่างเข้า มันก็จะเฮ็ดให้ ต้นไม้ มันได้รับแสงพลังงาน เพราะว่าต้นไม้พวกใบไม้มันต้องการแสงสว่างในการสังเคราะห์แสงกระบวนการทำงานของมันเนาะ อย่างชาวสวนญี่ปุ่นเนาะค่ะ เพิ่นสิบ่เอาไว้กิ่งหลายเดะนะต้นมะเขือ เพิ่นสิเอาไว้แค่สี่กิ่งใหญ่ กิ่งใหญ่ลักษณะแบบตัววีน่ะ เหมือนกับว่า กิ่งนี่มันมีสามกิ่ง เขาก็สิเอาไว้แค่กิ่งนี่ซ้ายขวา กิ่งโน้นคือกันซ้ายขวา อย่างกิ่งอื่นเขาสิตัดทิ้งหมดค่ะ เพราะว่า มันมีปัญหาเรื่องของการเจริญเติบโต แล้วก็อีกอย่างเขาจะให้แสงแดดส่องมะเขือม่วง เพราะมะเขือม่วง ถ้าได้รับแสงแดดหลายสีมันจะออกสวย ค่ะ มะเขือก็จะมีสองแบบเนาะที่ออกดอก อันจะเป็นดอกสีขาว นี่ ลูกก็คือกันค่ะ อันดอกสีขาวนี่ค่ะ ดอกสีขาว อันนี้เป็นดอกตัวผู้ ตัดมาเลยนี่ จะเป็นดอกสีขาวค่ะ ส่วนอันนี้สิเป็น แบบพันธุ์แบบดอกสีม่วงค่ะ แต่ลูกก็ออกสีแบบเดียวกันค่ะ นี่สีม่วงค่ะ อันนี้คือเกสร เดี๋ยวจะเอาเกสรสีขาวมาลองแปะสีม่วง จริงๆบ่ต้องผสมก็ได้ เพราะว่ามันมีผึ้งผีเสื้อในสวนมาผสมให้ค่ะ และอีกอย่างมะเขือมันผสมพันธุ์ในโตค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นมะเขือคางกบค่ะ กะดอกสีม่วงค่ะ คางกบจะเป็นดอกสีม่วง แถวอีสาน จะมักมะเขือคางกบ เขาบอกว่าไปซุปแล้วมัน รสชาติมันแข็ง บ่นิ่มคือมะเขือ พวกสีขาวค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ แบบว่าดอกสีขาวค่ะ เดี๋ยวสิตัดลูกออกมาให้เบิ่ง ลูกก็แบบเดียวกันค่ะ สีแบบนี้ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นต้นสีม่วง นี่ค่ะ สีเดียวกันเลยค่ะ ค่ะ พี่ตัดแต่งใบออกนะคะ ให้มันโล่งๆหน่อยหนึ่ง เพื่อที่ว่าจะรับแสงสว่างเข้ามา ตอนนี้ได้ยินเสียงมิ่มเสียงผึ้งกำลังทำงาน ผสมเกสร อันนี้ต้นนี้ก็แบบชนิดสีขาวค่ะ ค่ะตอนนี้ฝนก็เริ่มตั้งเข้ามาละต้องรีบเก็บค่ะ จุดนี้ลูกสวยค่ะ เดี๋ยวเก็บมะเขือเทศก่อนค่ะ มะเขือเทศเฮาเก็บขั่วไปนำได้ยิ่งดีค่ะ ตอนนี้สงสัยจะเหี่ยวแดดค่ะ ทิ่ม มะเขือเทศถ้าเฮาเก็บขั่วนำได้ยิ่งดีค่ะ มันจะเก็บไว้ได้ดนบ่ต้องแช่ตู้เย็น มันสามารถเก็บไว้ได้ดนอยู่ค่ะ แต่บางทีก็ดึงเอาบ่มีขั่วก็มีค่ะ ค่ะเดี๋ยวตัดกะเพราจักโลนึงก่อนค่ะ กะเพราเฮายิ่งตัดยิ่งแตกดี จะเป็นพวก กะเพราโหระพาอีตู ถ้ามันออกดอกเฮาก็เด็ดดอกออกก็ได้ หรือปล่อยให้แก่ แก่เสร็จแล้วเฮามาตัดแต่งแล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยใหม่ เขาก็ แตกออกมาสวยนะคะ กะเพราสวนเอื้อยบ่ได้เน้นแบบว่าใบใหญ่น้ำหนักนะ เน้นรสชาติ สังเกตไหมใบจะน้อยๆนะ ใบน้อยๆถ้าเขาขายตามท้องตลาดใบสิใหญ่เกือบ3 นิ้ว4 นิ้วเฮา อันนี้รสชาติกินมันจะหอม เรื่องของรสชาติหอมดี แต่ถ้าใบกะเพรามันจะแบบบางที่ใบใหญ่กินบ่มีก็มีนะ อันนี้เฮาปลูกแบบเอากินเอารสชาติบ่ได้เอาน้ำหนัก ค่ะเห็นไหมใบมัน จะเรียวๆน้อยๆค่ะ กินนี่กินกะเพราเลยค่ะ ค่ะเช้านี้ก็ได้ครบแล้วค่ะ มีโหระพากะเพราผักบุ้งมะเขือเทศมะเขือเปราะค่ะ เดี๋ยวเทื่อหน้าสิพามาเก็บใหม่ค่ะ มื้อนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ